สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสามศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะวันนี้เราอยู่ที่กองทุนหมู่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือที่ตรงนี้เราเรียกว่าบ้านในปราบนะคะเป็นกองทุนหมู่บ้านหรือเรียกสั้นๆว่าออมทรัพย์กองทุนหมู่บ้านหมู่ที่ห้านะคะวันนี้โดยมีท่านประธานนะคะนายสุนทรสินทูนะคะเป็นประธานออมทรัพย์นะคะก็มีนางสาวพีรดาเดชะนะคะเป็นฝ่ายการเงินและสมาชิกทุกคนที่อยู่ข้างหลังดิฉันตรงนี้ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะคะวันนี้ก็ได้ลงพื้นที่พูดคุยสอบถามและก็สัมภาษณ์สดกับท่านประธานและก็นางสาวพีรดาเดชะเกี่ยวกับฝ่ายการเงินและก็ข้อกฎเกณฑ์ต่างๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศทั้งหมดที่ภายใน การเงินวันนี้การออมทรัพย์วันนี้ของหมู่ที่ห้านะคะถือว่าเป็นออมทรัพย์หมู่บ้านของหมู่ที่ห้าของเรานะคะทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะวันนี้นะคะก็ทยอยกันมา เสียค่าออมทรัพย์กันตามงวดแต่ละงวดกันเรื่อยๆโดยเฉพาะวันนี้ก็ถือว่าเดินทางกันมาเรื่อยๆแล้วนะคะที่จะมาเสียค่าออมทรัพย์ในวันนี้นะคะของแต่ละท่านนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายสุนทรเทนทูเป็นประธานกองทุนหมู่บ้าน บ้านในปราบหมู่ที่ห้าตำบลบ้านเสด็จครับ ที่ผ่านมาครับ กองทุนหมู่บ้านก็ได้ล้มละลายไปครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาใหม่ ก็ทางอำเภอเคียนซาได้ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านแห่งชาติสาขาเก้า สุราษฎร์ธานีนะครับได้คัดเลือกคณะกรรมการขึ้นมาใหม่แล้วก็เนี่ยได้คัดเลือกให้ผม และ คณะกรรมการชุดนี้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นะครับ เสร็จแล้วในขณะนั้นก็ดำเนินการมาถึงช่วง สองพันห้าร้อยหก ขณะนี้ก็ เจ็ดปีนะครับเกือบเกือบเจ็ดปีนะครับก็ ดำเนินการอยู่ ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆเลยนะครับก็ ที่ผ่านมาชาวบ้าน และสมาชิกทุกท่านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการกู้เงินในการ ส่งเงินสัจจะที่ดำเนินการมาก็ไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับ ก็ทางกองทุนก็ได้ดำเนินการมา ครั้งแรกนะครับรับเงินจากส่วน ของรัฐบาลที่ สนับสนุนมาส่วนที่เหลือจาก คณะกรรมการชุดเก่าก็หนึ่งแสนหกหมื่น สามพันสองร้อย ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสามสตางค์นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ทางกองทุนก็ได้บริหารจัดการกันมา โดยคณะกรรมการชุดนี้นะครับเป็นเวลาหกปี กว่าๆก็มีการเปลี่ยนแปลงแจ้งในที่ประชุมให้คณะในเมื่อหมดวาระแล้วก็แจ้งให้ สมาชิกได้รับทราบแล้วก็หาก เป็นหาคณะกรรมการชุดใหม่ แต่ก็ชาวบ้านก็ยินยอมให้คณะกรรมการชุดเดิมดำเนินการต่อนะครับ กับผมก็ ได้รับการ เสนอ จากที่ประชุมให้ดำเนินการต่อก็ดำเนินการต่อมาจนถึงวันนี้นะครับ ก็ยินดีนะครับที่ชาวบ้านและสมาชิกทุกท่านให้ความไว้วางใจในการบริหารจัดการของกองทุนหมู่บ้านที่ผ่านมานะครับ ก็ครับในในส่วนการบริหารจัดการนะครับ ก็ ยังอีก ประมาณปีกับสองเดือนนะครับก็จะหมดวาระอีกครั้งหนึ่งครับ ทางกองทุนหมู่บ้าน หากหากบริหารจัดการผิดพลาดประการใดก็ ก็ยินดีให้มีการตรวจสอบและท้วงติงได้นะครับ ก็ทางกองทุนก็ขอชี้แจงให้คณะกรรมการ และ สมาชิกทุกท่าน ได้รับทราบและ มี เสนอข้อผิดพลาดได้นะครับ ตั้งแต่ ที่ผ่านมานะครับ การทำงานมันอาจจะมีการบกพร่องไปบ้างเล็กน้อย แต่ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ ก็ผมก็ขอชี้แจงให้ ทุกท่านได้รับทราบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพีรดาเดชา ไอเป็นกรรมการไอกองทุนบ้านในพระหมู่ที่ห้าตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีดิฉันดำรงในตำแหน่งเฮรัญญิกกองทุนค่ะ ก็วันนี้จะมา บอกว่าการสมัครกองทุน หมู่บ้านก็จะเปิดสมัครรับสมัครทุกเดือนแล้วก็ปล่อยกู้ ปล่อยกู้นี่ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาไปสิ้นสุดเดือนพฤศจิกาแต่มันขึ้นอยู่กับการกับกรรมการว่ามีมติสมาชิกได้ผันฟื้อว่าเงินของเราหมุนเวียนดีหรือไม่ หรืออะไรก็ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกแต่ว่าเราชี้แจงไปแล้วก็เป็นมติออกมาจากกรรมการซึ่งก็การกู้เงินก็จะเริ่มต้นจะเงินสัจจะ เงินสัจจะเรามี สมมุติว่ามีห้าพัน สมมุติว่ามีห้าพันเราก็ปล่อยกู้หนึ่งเท้าก็ได้หนึ่งหมื่นแล้วก็ การทำสัญญาก็จะทำสัญญาตั้งแต่หกเดือน ตามตามเงินที่ว่าปล่อยกู้ หกเดือนหนึ่งปี ปีครึ่งสิบสองไอ้ยี่สิบสี่เดือนไรก็แล้วแต่กันปล่อยกู้ของวงเงินค่ะ ซึ่งก็การกู้เงินก็จะมีการค้ำการค้ำก็มีสมาชิกไปกู้หนึ่งรายแล้วก็คนค้ำสองรายจับกลุ่มกันเป็นสามสามคน แล้วก็ปัดกันกู้ปัดกันค้ำได้ค่ะ ซึ่งก็ตอนนี้ทางการเงินของเราก็อย่างปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราทำกันมาก็ตั้งแต่สิบสามธันวาสองห้า สองห้าห้าเก้าจนนี้ก็เป็น ระยะเวลาก็ หกปีแล้ว ก็ก็ยังอยู่ปกติก็มีสมาชิกก็เข้าออกเข้าออกก็เป็นปกตินะเพราะว่า เพราะว่าสมาชิกก็บางคนก็เออมันก็ ไปตามสภาพนะบางทีก็ ไอ ลาออกไปอยู่เอิญหรืออะไรก็ตามตามสภาพค่ะซึ่งก็ ในส่วนของการเงินก็เรามีเงินมา ไอ้แสนหกหมื่นบาทแล้วก็จะจะบัญชีหนึ่งแล้วส่วนในส่วนของบัญชีสองเราก็เปิดรับสมาชิกไอ้ลงหุ้นหุ้นละร้อยหุ้นละร้อยแล้วก็เปิดเพดานก็ไม่เกินยี่สิบหุ้นก็คือสองพัน สองพันบาท พอขึ้นในส่วนของบัญชีหนึ่งที่ว่าเรารับมาแสนหก หกหมื่นบาทนั้นก็ปล่อยกู้ทรัพย์เวียนพัดหมุนเวียนไปตอนนี้ก็สินทรัพย์ของกองทุนก็เพิ่มขึ้นมาทางหนี้สินทางหนี้สินทางโลหนี้ทางเงินในธนาคารก็เบ็ดเสร็จก็รวมประมาณเกือบล้านสองค่ะ ประมาณนะประมาณการ เพราะว่าเราจะแจ้งสมาชิกได้ก็ต่อเมื่อปิดหอบสิ้นปีการปิดหอบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับจากวันที่สามสิบเอ็ดธันวา การปิดหอบของของกองทุนค่ะ ซึ่งก็วาระการทำงานของเราตอนนี้ก็เราถูกแต่งตั้งตั้งแต่ สิบแปดมีนา ของปีนี้เพราะวาระมันจะสองปี สองปีในการทำงานแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกด้วยว่าเออเกิดแต่เด้อ การไว้วางใจการทำงานของเราและอะไรต่ออะไรก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกว่าจะให้เราทำ ต่อไปหรือไม่หรือ ทำงานด้วยปัญญาค่ะ ก็นะตอนนี้ก็การทำงานของเราก็ปกติ ดีสมาชิกก็รู้สึกว่าแปดสิบว่าคนแต่ว่าอย่างส่งอย่างหมุนเวียนอยู่ปกตินะ จะสมาชิกร้อยสิบร้อยหกคนนะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศและก็ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับออมทรัพย์หมู่บ้าน หรือว่าสัจจะหมู่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือบ้านในปราบนะคะ วันนี้ก็คือ ประธานและก็สมาชิกทุกคนนะคะทำงานเพื่อ สมาชิกทุกคนที่เข้ามาร่วมในวันนี้นะคะแล้วก็เป็นเป็นประโยชน์ต่อ สมาชิกทุกคนที่เดินทางมาเป็นสมาชิกของออมทรัพย์หมู่บ้านหมู่ที่ห้าอย่างนี้นะคะแล้วก็ช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ให้ความสะดวก ต้อนรับเป็นอย่างดีบริการเป็นอย่างดีเกี่ยวกับฝ่ายการเงินที่ทุกคนได้มาเสียค่าออมทรัพย์ทุกงวดนะคะทุกท่านก็ได้เดินทางมามีความร่วมมือเป็นอย่างดี และก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ให้ข้อมูลเป็นอย่างดีในการสอบถามที่ทุกท่านไม่ค่อยเข้าใจอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้ เจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะยินดีให้บริการตรงนี้นะคะดิฉันนางสาวเรนูธราพรนะคะผู้สื่อข่าวบ้านทีวีช่องเจ็ดสิบสามศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน